น้องช้างเดินกลับบ้านนะคะวันนี้ นี่นะคะบรรยากาศทุกเชือกกำลังเดินกลับบ้านนะคะ เดินกันเป็นแถวเลยค่ะตอนนี้ ก็ควานนะคะ <laughs> สวัสดีค่ะน้องอายสวัสดีจ้าหน่อยค่ะสวัสดีค่ะเร็วๆนะคะเดี๋ยวฝนตก รีบใหญ่เลย นี่นะคะน้องพลอยของเรา ฮะพลอยของเราไปแล้ว นี่ก็น้องเอื้องหลวงของเรานะคะ นี่ ก็เดินทางกลับบ้านกันแล้วนะคะวันนี้ สุดท้ายค่ะ สุดท้ายค่ะน้ำเพชร ค่ะสวัสดีค่ะ รีบกันจังเลยนะคะฝนจะมาแล้วนู่น ฝนมาแล้วค่ะ ไปเร็วพร้อมซับฝนตกแล้ว <laughs> พ่อควานก็เจ็บขา <laughs> น้องช้างก็เดินช้าเหรอ สวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่าครับผมครับ น้องช้างของเรานะคะบรรยากาศยามเย็นนะคะหลังเลิกเรียนออนไลน์นะคะ ตอนนี้ก็เดินกลับบ้านกันเป็นแถวเลยค่ะคุณแม่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะตอนนี้น้องช้างของเราก็เดินกลับบ้านกันเป็นแถวเลยนะคะ ก็ เดินกัน เหมือนไปโรงเรียนเลยค่ะเดินหน้าเสาธงเหมือนเข้าแถวแบบนั้นนะคะ บรรยากาศยามเย็นวันนี้ก็เหมือนฝนจะตกนะคะ ท้องฟ้าก็มืดครึ้มนะคะ แต่ว่าโอ้โห เป็นบรรยากาศที่สวยงามมากเลยค่ะตอนนี้น้องช้างของเรา เดินเป็นแถวกันเลยค่ะ น่ารักมากๆเลยค่ะนะ ตอนนี้น้องช้างของเราก็เดินกันเป็นแถวเลยนะคะน่ารักมากเลยค่ะ นี่คือภาพบรรยากาศยามเย็นนะคะ ที่น้องๆช้างของเราก็เดินกลับบ้านกันนะคะ เดี๋ยวบรรยากาศของเราก็สวยงามจริงๆเลยค่ะ ปลายหญ้าปลายข้าวนะคะโอ้โหพลิ้วไหวสวยงามนะคะ นี่ เดินกลับบ้านกันเป็นแถวเลยค่ะ นี่นะคะคือภาพบรรยากาศตอนนี้ก็ฝนก็เริ่มตั้งเค้ามาแล้วนะคะเนี่ยค่ะ น้องช้างของเรา สวยจริงๆเลยค่ะภาพบรรยากาศในวันนี้ ทั้งควานทั้งช้าง โอ้โห หาดูที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะคุณแม่คะ วันนี้นะคะโอ้โหน้องช้างของเราก็เดินกลับบ้านกัน เป็นแถวเลยค่ะ เรา เราก็ต้องรีบหน่อยนะคะเพราะว่าตอนนี้ฝนฟ้าก็เริ่มตั้งเค้ามาค่ะน้องช้างก็กลัวฝนจะตกนะคะ
สวัสดีค่ะ ยกมือไหว้สวยๆสวัสดีค่ะ ค่ะดังๆ
ตอนนี้น้องช้างของเราก็มาถึง หมู่บ้านก่อนถึงหมู่บ้านแล้วนะคะตอนนี้ ทุกเชือกก็จะแยกย้ายกันไปนะคะ รวมถึงน้องพลอยของเราด้วยนะคะ น้องพลอย เหนื่อยไหมสวัสดีค่ะ ถึงบ้านแล้วพี่เอื้องหลวงสวัสดีค่ะจะถึงบ้านแล้วอนิสาโอเค โอ้ไม่เจอกันหลายวันเลยหยุดสวัสดีค่ะน้องเพชร อีกกี่วันเนาะเจอกันนี่ <laughs> อีกอาทิตย์หนึ่งเนาะ อ่าอีกอาทิตย์หนึ่งแล้วเจอกัน ตอนนี้น้องช้างของเราก็จะขึ้นมาถึงหมู่บ้านสวัสดีค่ะฟ้าใส จ้าหยุดเรียนอาทิตย์หนึ่งเลยนะ แล้วเจอกัน <laughs> เร็วๆคุณยายจะถึงบ้านแล้ว <laughs> อ่าคุณยายบอกว่าใกล้แล้วใกล้แล้ว แล้วก็หยุดอาทิตย์หนึ่ง พักผ่อนก่อน แล้วเจอกันเนาะอีกอาทิตย์หนึ่ง ค่ะตอนนี้น้องช้างของเราก็เดินถึง หมู่บ้านแล้วนะคะจะถึงหมู่บ้านกันแล้ว ก็จะแยกย้ายกันนะคะ เข้าที่พักของใครของมันนะคะตอนนี้ เข้าที่พัก นะคะ เหนื่อยไหมคุณยายทองพูน โอ้เกือบถึงแล้วเนาะเกือบถึงแล้วสู้ๆแล้วเจอกัน <laughs> เจอกัน โอ้คุณยายประทองเร็วๆฝนจะมาแล้ว ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณยายบัวทอง แล้วเจอกันนะคะ ค่ะตอนนี้ก็เหลือน้องพร้อมทรัพย์ของเรานะคะ กับคุณยายนวลจันทร์นะคะกำลังเดินมา ถึงจะ ถึงที่พักแล้วนะคะ ตอนนี้น้องก็กำลังเดินมาอยู่นะคะ โอ้พร้อมทรัพย์เร็วๆจะถึงบ้านแล้ว เร็วคุณยาย <laughs> อ่าไปแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ปิดท้ายด้วยคุณยายนวลจันทร์นะคะ นี่เราก็มาส่งน้อง ถึงทางขึ้นบ้านแยกย้ายกันนะคะ ตอนนี้ เราก็จะมาทำการ ปิดคลิป ก็ขอขอบคุณนะคะ วันนี้ช่องน้องพลอย family ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดเป็นกำลังใจให้พวกเราช่องเล็กๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ